สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุมทุกคนครับมื้อนี้มาพบพ้อกับรายการ
หลังอู่พาชิม
นะครับมื้อนี้พาพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกับเมนูนะครับตำถาดครับพี่น้องนี่ตำถาดกับ
มีอิหยังก็ใส่ไปเบิด
มีหยังก็ใส่ไปเบิดครับพี่น้อง
<laughs>
นี่มีหม่ำมีใส้กรอกปลาทอดครับพี่น้อง
มีหม่ำ
หม่ำนี่ใส้กรอก
ใส้กรอก
ปลาทอดมีส้มโคส้มงัวส้มงัว
งัว
อันนี้นี่ครับพี่น้องผัดบักหอยซี่เฮาเห็นบ่
ผัดหอยซี่หอยเล็บม้า
ผัดบักหอยซี่บักหอยเล็บม้า
จักเอิ้นถูกบ่บุ
จักบักหอยยังล่ะเอามือซื้อมากับมาผัดไอ้รวด <laughs> มาผัดรวดนะครับมาพี่น้อง แซ่บๆนำกันเดี๋ยวเอาเบียร์จักหน่อยก่อนบ่
ล้างคอจักหน่อยก่อนนี่
ล้างควายหน่อยพอได้ขาเชื้อนี่นะ
แม่นๆล้างคอก่อนมันบ่ได้
พอได้ อย่าว่าจังซั่นจังซี่ล่ะพี่น้อง
มันแก้กระใสจักหน่อยก่อนเด้อ
แย่กับใส่
เปิดเนตร
ปาด
เด้อนั่นน่ะ
เอาส่ำนี้ได้บ่ เอา พอได้ขาเสียเอาโซ่ให้พี่น้องได้เบิ่งแหน่น่ะมันบ่แม่น
บ่มีหยังน้ำเปล่า
<laughs> น้ำเปล่า
น้ำเปล่าซื่อดอก
น้ำเปล่าพอได้
น้ำเปล่าคือขิวแท้วะ
<laughs> มัน
มันของบริษัทใด
<laughs>
<laughs> น้ำเปล่าคือขิว
อมเดียวอื่นลึดพี่น้อง <laughs> อมเดียวอื่นลึด โอ้ ปาดกินคือจังนั่นแต่พี่น้องไงผมก็สิบ่ พอได้เปิด รับเปิดต้อมรับรถเอาผมก็บ่แพ้คือกันล่ะเอา
เนาะเปิดประมาณกลางหน่อยนะ
นี่เดี๋ยวเพิ่นสิว่าเอาเปรียบอ้ายพี่
พอได้กินข้าวแซ่บ
โอ้ นี่พี่น้องข้าว กับข้าวร้อนๆอ๋อโอ้ย มาครับ
โอ้ยอย่าไปเฮ็ดหน้าเสียทรงแหม น้ำเปล่าซื่อแหม
<laughs> น้ำเปล่าเสียมาเลยมาครับแซ่บๆนำกันครับพี่น้อง
นะเอาเลย
ฮะ เปิดประเดิมรถห้องไป
เนี่ย
โอ้
จับไปปุ๊บก็ติดมือเลย
จับยังกับติดมือรถ ผีให้พี่น้องธรรมดา พี่เฮ้ยนี่กัน ไว้แฮะ มา ปลา ปลากรอบ
คำเดียวเงี้ยแตกเลย
คำเดียวรู้เรื่อง เที่ยวหมกหอยแมว มันจะออกมันๆจากหน่อย
มันเข้มๆเนาะ
มันเข้มมันเข้ม หัวอันนี้มันหัวมาใหญ่เดี๋ยวพี่น้องแต่ว่าหันแซ่บ นั่นตัว ผมก็สองคำสายสืบมาน่ะ
นี่กันนี่
มันหม่ำไอ้สมงัวพี่น้อง
ต้มงัวแซ่บๆเลยเจ้านี่
ไข่กวัก มา บ่มนะ ตักพริกขึ้นไปนำกันนี่แหละ
ข้าวเหนียว ต้มตื้อบ่ข้าวเหนียวเนาะ
เหนียวอีหลี โอ้ สดน้ำพี่น้อง ลวกดีๆ ข้นๆ มันก็หลุดแล้วพี่น้อง บ่ได้บ่มักความยุ่งยากก็ต้มเปื่อยๆ จั่งค่อยมาแกะเปียกเอา
ก็ได้คือกัน
เออ ต้มให้มันอ้าแล้วก็คนๆ มันก็หลุดเองแล้ว มันตัวนั้น
โอ้ ข้าวเหนียวแห้ง
ว่าให้เราหมู่คนใหญ่ <laughs> มันใหญ่ ปั้นคำใหญ่ก็บ่ได้ <laughs> ทีมงานคำตาสวด คันปวมๆ บ่เสียไปไสครับพี่น้อง ถึงจะนานแต่คำตาสวดเหมือนเดิม
นี่ นี่
หม่ำ
หม่ำเจ้านี่
หม่ำ หม่ำเมืองชนบทพี่น้อง
หม่ำชนบทแซ่บแซ่บเจ้านี่
ชนบท หม่ำเมืองชนบท
มันจะพักไว้หลาย ไปซื้อแนวกิน ดีแล้วมันซื้อได้ ฝนตกได้แล้ว
ฝนตกมันนี่อากาศ อ้าวเนาะ
เดี๋ยวเปล่ากลับมา
ก็ไอ้คลิปหนึ่งกับป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กด้วยครับพี่น้อง เรื่องกันมาก
นี่กิน อันซื้อแคบหมูไปอะไรกันเนี่ย ขนม
ดูดหอยที่แท้ทรูครับพี่น้อง <laughs> ดูดหอย ดูดหอยที่แท้ทรู
แต่นั่นสุดท้ายเดี๋ยวที่มั่งให้เบิ่งหอย แนวมัด เนาะ
คนให้เนื้อหอยมันหลุด
โอ้ เอาเยอะไปเนี่ย เนี่ยแต่เนี่ยแต่นะ
ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อที่กดติดตามครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็เริ่มมีคนฮู้จักแหน่แล้วแหละช่วงนี้
ไปซื้อเนื้อกับท่านได้เหรอครับ อันติดงานอยู่ เดี๋ยวสิจัดเนื้อแบบ
แม่น
เก่งๆให้เบิ่งเลย
อันคลิปเนื้อพี่น้องคลิปเนื้ออันที่ว่าก้อยวะพี่ ก้อย
ก้อยเนาะ ก้อยเนื้อ
อันเบิ่งคลิปแล้วก็ฝากอันกดติดตามไว้แหน่เด้อ อันก็สิขอบคุณขอบคุณกันพี่น้องที่เข้ามาติดตาม เข้ามารับชมครับ อันนั้นครับ กำลังแรงใจ ขอให้มีแฮงทำคลิปครับพี่น้อง
โอ้นี่ ส้มงัว
ส้มงัว อันนี้ก็นำใส้กรอกไปครับ โอ้ โอ้ วินเสยกินน้ำเปล่าอันโบกเดียว
มันก็เป็นโยกๆไปเลย
มันเป็นโยกๆไปเลย
งั้นว่าทางนี้คือกินตำบักหุ่งคือเหงื่อแตกกันเลย โอ้ ใส้กรอก เดี๋ยวลองกัน ท่านนี่ลอง
ลอง ลอง เอาหายไปเถอะ
ซื้อเพิ่นมาครับ นี่ แต่ว่าอันตำบักหุ่งนี่ พี่ใต้ตำให้ พี่ใต้
มาครับ
อ้ายใต้แล้วตำให้ แซ่บแซ่บ
เชฟอัน เชฟอัน
เชฟอัน
เชฟอัน ให้เครดิตแล้วเนี่ย
โอ้ เดี๋ยว เนี่ยอะไร
ดูดหอย พี่น้อง ดูดหอยของจริง โอ้ย อัน เดี๋ยวพี่น้องก็จะท้วงว่าใส่ผงชูรสหลายบ่ตำบักหุ่ง <laughs> ลืมถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
โอ้ย บ่มีมันก็บ่แซ่บเนาะ
บ่ต้องสืบพี่น้อง ว่าใส่หลายบ่ใส่หลาย แต่ขนาดลาบ แต่ขนาดอันผัดกะเพราก็ยังใส่ส่ำนั้น คิดเบิ่งตำบักหุ่งโลดแนวแซ่บๆมันจ้ะ
เบิ่งแต่หัวโลดนี่
ให้ถ่ายทำได คิดภาพเอา
บ่เกี่ยวดอก
มันแล้วแต่คนมักครับ ดอก เว้าหลาย
นั่นตัว
เว้าหลาย โอ้ย สดน้ำหอยกันมา ขึ้นซ่าๆ เวลาด่วนๆ เอาว่า สาม สอง หนึ่ง ไป อย่าหาเฮ็ดเด้อพี่น้อง
มีแฮงบ่
มีแฮงมันก็สมัครมา มันก็บ่มีแฮงอะ ซ่าๆ เวลาด่วน
แซ่บอยู่เด้
แซ่บ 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 ชิมเบิ่ง ชิมเบิ่ง โอ้ยสูบเลยสวดมันขึ้นจะช้าไปแล้วด่วนๆ
เอ้า มันจะต้องลองมือกันตัวเนาะ
<laughs> ลองมือ
เออ
ว่ามือด้านหรือบ่ด้านนะ
แหมลองมือกันตัวเนาะ
มาแล้วพี่น้องบังนี่ศิษย์หลังอู่ ส.กินเจียง
300ขึ้นบ่
300 <laughs> ขึ้นช้าๆไปท่าโดนๆไป <laughs> จูด <laughs> โอ้มิด <laughs> มิด <laughs> โตนแล้วโตนแล้ว
ฉันเบาๆนี่มันสิยาวกว่านี้อยู่เด้
<laughs> โอ้ยอย่าเพิ่งมาดิ เออ มาบอกอย่างเงี้ยวะเนี่ย
โอ้น้อง น้ำเปล่ามา
น้ำใสใจจริงเลยพี่
น้ำเปล่ามาลองจักนิดหนึ่งมีเหลือบ่
อ๋อ ไม่เหลือเหรอ พอดีแหละคนละเครื่องพอดี พอได้เปิด
ขาเชื่อน้อยนะ
โอ้ปวดละเฮียแตกแล้วทั้ง <laughs> ยางแตก โอ้ เบิดพอดีไม่ยังมันเหม็นบ่เนาะกูบัดนี้เนาะ โอ้ <laughs> บวกเดียวนี่อันคำเดียวอันวินตัวเนี่ย กินในแซ่บกับพี่น้องนี่มัมสมโคสมโค สมโค อยากกินคำตาเหลียกสู้บ้างได้พี่น้องแต่ว่าข้าวเหนียว
โอ้จังเหนียวจังแง ไปซื้อเพิ่นมาพี่น้องมื้อนี้ดูน่ะ
กินไปติดคอก็จะบ่ได้เห็นคลิปหน้าอีกละ <laughs> มันเหนียวหลาย
มื้อนี้ซื้อเพิ่นกินเบิดเฮ็ดกินแต่อันนี้ก็ผัดหอยกับตำบักหุ่ง
หอยตำหุ่ง
กินยากแฮง นี่ๆ เอ้ยนี่ตอนเด็กตอนเด็กน้อย นี่ ตอนเด็กน้อย ตักหอยมา แล้วก็ เคี่ยวหอยออก
เดี๋ยวให้ออก
ปึ๊บ เอาข้าวเหนียวใส่ครับเอาข้าวเหนียวใส่ แล้วก็ถามมันเปียจักหน่อยแล้วจะ
ถามมันเปื่อย ให้น้ำมันซึม
น้ำมันซึมแล้วก็ตักน้ำอีกนี่ เคยเห็นบ่ครับท่านผู้ใดเคยเห็นคอมเมนต์มานะครับนี่แล้วก็ปล่อยมันซึมจักหน่อยหนึง
ไปมันซึมมันจะเข้ารสชาติ คักคัก
คันได้ไปงมเองแห่งจัง มันมีเวลาไปงม
เบี้ยพี่น้อง หม่ำเมืองชล
ชลบุรีจิ
บ่ครับ ชนบท หม่ำชนบท คน คน คนนี่บ่ได้ว่าให้เข้าเคียงนะครับ ให้เนื้อหอยมันหล่น ถ้ามันผู้ใดอยากกินแบบดีๆ กะ เฮาก็ไปต้มก่อน แล้วก็คนๆๆ เนื้อมันก็สิหล่น เฮาก็กรองเอาแต่เนื้อมันไปผัดก็ได้
หม่ำชนบทนะครับ แซ่บๆ
ผู้ใดมักดูดกะผัดเป็นเปียกไปเลย บ่แม่นว่าบ่อยากลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ช่วงนี้มันกะงานหลายพี่น้อง แต่ก็สิพยายามลงเรื่อยๆ บ่ให้ขาดพี่น้อง ขอให้พี่น้องได้อยาก
หม่ำชนบทนี่ที่หนึ่งเลยเด้
ที่หนึ่ง ที่หนึ่งพี่น้อง
มันสิบ่แดงคือจั่งอันข้างทางเนี่ยครับ
มาครับ
มันสิบ่แดง มันเป็นเนื้อแท้เลยครับ
มาครับ บ่ แต่หม่ำชนบทนี่เป็น ก็ถือว่าเป็นระดับท็อปคือกันพี่น้อง คันว่าสมัยก่อนกับหม่ำเมืองพลเนาะ แต่ว่าชนบทนี่ก็ถือว่านั่นคือกันพี่น้อง ชนบทนี่เป็นทั้งเมืองผ้าไหม ทั้งเมืองผ้าไหม หม่ำกะแซ่บพี่น้อง หม่ำกะแซ่บ ผ้าไหมกะงาม ผ่านไปผ่านมาละ รถมีปัญหากับหลังอู่ช่างทอม <laughs> นี่หยัง เอา ตุ๋ยลงไป เดี๋ยวไง นั่น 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 ตัว โอ้ย เสีย
มือใหม่อ่อนดิ
มือใหม่อ่อน นี่แหละ ดูดหอยลายมือใหม่อ่อน
โอ้ กินน้ำเปล่าเรื่องไหนคือมือ
ครับ
โอ้ ที่เด็ดเลย หัวหน้าเราตำให้
เชฟอัน เชฟอัน แหม ดูดมันรวดอ่ะ นี่แหละ
ก็จะมาคักเนาะหอยนี่เนาะ
มากยังวะ มักแท้ๆ ละหอย ลุบเข้าคอซะ
อย่าเอิ้นรถโรงพยาบาลเด้อ
สดมีแห้ง เค็มนิดๆ นัวลึกพี่น้อง แซ่บ
มั่งมาเริ่มบ่ มันมีมั่งอันนี้ด้วยบ่เนี่ย
มั่งรสมั่ง ตุ้ยบาท
เอ้า ปลาย่างมันแข็งเด้อพี่น้อง มันใส่คำใหญ่ๆ ให้พี่น้องให้น้องเบิ่งบ่ได้เด้ มันติดคอมัน มันยากเด้นี่
ปลาทอด ลองมา ติดหอยนะทั้งเนี่ย นั่นมาแล้ว โอ้ย
ดูดคักดูดแน่หลายหอย
แนวมักเนาะ เห็นว่าก็ได้
คน <coughs> มักนี่เด้พ่อเที่ยบ่ก็ว่า
ฮะ เอาก็นี่เด้กับพ่อหอยนี่เด้ นี่หอยนี่พ่อ นี่เนาะ
โอ้ ตำบักหุ่งแซ่บแฮงว่ะ หัวหน้าเราตำให้
โอ้ คักวะ ถึงเผ็ด
โอ้ เผ็ดใจคัก นี่บักนาวครับนี่ส้มๆ
โอ้ย โอ้ เหมือนทั้งบนมั่งตำบักหุ่งแล้ว โอ้ บ่เบิดดอกพี่น้อง บ่หอย
โอ้ย ใส่อยู่ว่ะ
ใส่อยู่บ่ เอาจนเบิดเลยบ่
ก็ว่าเบิดแล้ว ขัดเปลือกแหน่ โอ้ย กินแต่อันหน่วยมันออกไหม กินแต่เนื้อมันออกไหม
จวด
เหนียว เออ ได้เขาแล้ว
เปื่อย ว้า รายการพี่น้อง
โอ้ หอยแฝดครับ บ่แม่นดอกมันเหี่ยใส่กัน
ตึงไหมพี่ตึงไหม
โอ้ มันเป็นจังน้องว่าล่ะ
ดูดหลายมัน
โอ้
กินหลายก็ตึงพี่น้อง
มันบ่ได้ตึงดอก แต่ว่าแบบ มันสมัครไหม มันเผ็ดร้อนครับ มันเผ็ดร้อน
มาครับ เผ็ดร้อนข้างใน
เดี๋ยวบัดนี้ แกะตัวมาถอนกัน
แกะตัวถอน แกะตัวถอนสดคำใหญ่ติ
แม่น
เบิ่ง
ให้เพิ่นเบิ่งก่อน
ให้พี่เราจัดการเลยใช่ไหม ตอนบ่ใหญ่พี่น้อง แต่ว่าหันแซ่บ
มันนัว
มันสินัว มันสิมีออกความเค็มเนาะ ความเค็มนิดๆ จักหน่อย มันสินัวเนาะ
ตัวมันสิมันๆ
ตัวมันมันๆ พี่น้อง คือจั่งเฮากินอันคล้ายๆ ถั่วปะ แบบถั่ว
แม่น
เฮายำถั่ว แต่ว่าแบบคือจั่งเฮาเอาถั่วมาคั่วแล้วปรุงให้มันเข้ารสอะครับ
แต่คันพี่ ถ้าพี่น้องบ้านเฮาฮู้จักดีเลยอะ
นะครับ ว่า
ต้องเคยกิน
แม่นครับ ถ้าเป็นไทพี่น้องเป็นชาวบ้านจั่งซี้ ผู้ที่เพิ่นไปหามาเนี่ย เพิ่นก็สิแบบรู้ว่ารสชาติมันเป็นจั่งใดนะครับ สำหรับพี่น้องที่อยู่ไทยกรุง หรือไปอยู่กรุงในอยู่จั่งซี้ คันอยากแบบ อยากลองเบิ่ง โอ้ มัน
ต้องไปหาซื้อนำ
คันว่าตลาดมันก็สิ ก็หายากอยู่
หายากเติบอยู่
แม่นครับ หายากเติบ เพราะว่าก็สิ อันนี้ก็สิเป็นหอยแครงหอย แต่
แม่น
มันบ่แม่นหอยบ้านนะครับ แต่ว่านี่เฮา มันเป็นหอยซี่
หอยซี่
แม่นครับ หอยซี่
อยู่นำดินทราย
แม่นครับ อยู่นำดินทราย รสชาติมันก็สิแตกต่างกันนะครับ ถามว่าแซ่บบ่ โอ้ มันก็สมกับ
ไปเก็บมา
ไปเก็บมาแหละ
แต่อันนี้ซื้อเพิ่นมา
แม่นครับ <laughs> ซื้อมา
แต่มันไปเก็บม่วนได้ไหมได้เล่นน้ำครับ
แม่น เก็บไปเล่นน้ำ ได้หน่อยได้หลายก็บ่ได้ว่าเด้พี่น้อง ขอแต่ได้เล่นน้ำ
แม่น
รสชาติมันก็สิ นั่นกัน
กินไปกับเพื่อนๆ
แม่นครับ เว้าง่ายๆเฮ็ดกินกับเป็นกับแกล้มเนาะ เป็นกับแกล้มกินกับแกล้มมันๆครับพี่น้อง เป็นกับแกล้มนั่งกินนำวงนำหยังสิก็แซ่บพี่น้อง แต่คันสิไปว่าสิไปหาซื้อนำร้านนำหยังคือสิบ่มี
บ่มีหรอก
มีก็สิหายากครับพี่น้องแต่ว่าคันสิมาโซนแถวขอนแก่นแถวอีสานแถวหยังจะก็สิมีอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าคันอยู่โซนภาคกลางก็สิเป็นทรงหายากแหน่
มันตายง่ายยามนั้น
แม่นครับ แม่นครับคือจั่งว่ากุ้งสดกุ้งหยังนั่นล่ะอันนี้ว่ากุ้งสด คำใหญ่ๆพี่น้อง
เดี๋ยว
เอาสดเอาน้ำเติมน้ำเติม
ใส่ผักนำด้วย
เตรียมเล็กน้อย ขึ้นช้าๆไว้ละขึ้น
เฮ้ยบ่ได้เด้
เด้
สมัครเด้พุ่งจากเลย
สมัครเห็นบ่โอ้พุ่งเลยเอา
บ่ได้บ่ได้
คำเดียวคำเดียว
นี่ยามเด็กน้อยนี่เฮ็ดจั่งซี้
แม่น
แกะ นั่งแกะหอยออกมาใส่จานไว้แล้วก็เอาน้ำใส่แล้วก็
ตำใส่
เข้าถ้ามัน
เปื่อย
ซึมๆจักนิดหนึ่ง
ซึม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 ให้เขามันดูดซึมยังไง
นะนี่ ให้ข้าวมันดูดซึมแซ่บคักเด้ครับพี่น้อง
แซ่บแซ่บ บั่มเลย แซ่บ ครับกำลังสินั่นพี่น้อง ในอาการหลาย นั่นพี่น้อง กำลังตึงๆได้ที เป็นตาเบิดป่ะพี่เป็นตาเบิดป่ะ
กินเบิดก็ได้มันสิโดน
มันสิโดนนั่นแหละ <laughs> แต่ทำนี่ก็ว่าไม่หน่อยๆดิ <laughs> นี่แหละครับพี่น้อง นำผ้าพี่น้องมากินมาคือมีเมนูตำถาด ตำถาด มีบักหอย บักหอย บักหอยซี่ว่าไงว่าบักหอยซี่นะครับมาให้พี่น้อง ได้แซ่บๆนำกันนะครับมากินให้พี่น้องได้รับได้ชมนะครับ รสชาติมันก็ออกประมาณนี้แหละที่เราอธิบายไปก็ออกมีความเค็มนิดๆมันๆนิดหน่อยคือจังเอาถั่วมาขวางครับพี่น้องพอให้พี่น้องได้ แซ่บๆนำกันนะครับ
อ๋อจำนี่แหละ
เอา ได้อำลาพาจากพี่พาจากน้องครับ
มันก็มีแต่เปลือกนะครับเนี่ย
มันก็มีแต่เปลือก
<laughs> เพราะว่า
เพราะว่าคน
อันยามลวกยามผัดแล้วมันก็สิเหี่ยลงจั่งซี้ครับ
แม่นครับ มันสิเหี่ยออกเองมันสิเหี่ยออกเป็นจังซี่ล่ะแม่นครับ
มันก็มีแต่เปลือก
เอาละครับบัดนี้ก็สมมาพาควรครับพี่น้องก็เบิด
นะ พอได้แซ่บได้ม่วนนำกัน
พอได้แซ่บได้ม่วนพอได้มายามพี่ยามน้องบ่ให้มันขาดหายโดนนี่ครับก็มันก็มีหลายอย่างนะครับที่เฮ็ดให้เฮาลงคลิปช้ามันก็ต่างคนก็ต่างมีหน้าที่นะครับทางนี้ก็แม่นงานมันก็หลายแต่ก็สิพยายามนะครับเฮ็ดคลิปมาลงให้พี่น้อง
เฮ็ดงาน
ได้เบิ่งนะครับได้เบิ่งได้ชมกันนะครับสำหรับพี่น้องนะครับมาคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ
ครับ
เป็นกำลังใจให้หลังอู่ช่างทอมนะครับอย่าลืมนะครับกดกระดิ่ง กดกระดิ่งไว้พร้อมนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆก็จะได้ขึ้นแจ้งเตือนตึ้งเข้าหน้าจอพี่น้องโลดก็ได้มาเบิ่งว่าหลังอู่มื้อนี้มีหยังพากินนะครับ
แม่นมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือน ครับ
สำหรับมื้อนี้นะครับขอบคุณนะครับพี่น้องที่เบิ่งจนจบนะครับขอบคุณที่พี่น้องกดซับกดให้กำลังแรงใจนะครับให้นะครับทั้งนอกก็จำหน้าจำตากันได้นะครับที่ทวงยังได้นะครับก็สำหรับมื้อนี้นะครับ ครับก็ขออำลาพาจากพี่พาจากน้องนะครับวันนี้ขอบคุณ
ไฟเบิดแล้ว
ไปเบิดแล้ว <laughs> แล้ววันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
<laughs> ไฟเบิดแล้ว